สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเรนะคะแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะคะ สูตรหวยคุณยายก็มาแล้วนะคะเก้าชุดเด่นแล้วก็เน้นอีกห้าชุดเด่นเนาะบางท่านอาจจะว่าเยอะไป วันนี้ขออนุญาตไม่ลงตัวเลขสูตรนะคะ เดี๋ยวถ้าใครอยากดูสูตรก็ค่อยขอมาก็แล้วกันเนาะ อ่ะ ที่ผ่านมาในสูตรยาวของคุณยายก็เข้านะคะเข้าเอ่อเก้าสองนะคะ ในสูตรเลยนะ อ่ะมาดูกันนะคะคุณยายให้เด่น แล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะคุณยายก็เข้าเลขเด่นด้วยนะคะสูตรคุณยายเด่นเก้าเนาะ เอ่อผลออกนะคะแปดห้าเก้าสองหกสี่นะคะสูตรยาว ก็มานะคะแล้วก็เอ่อ สูตรตรงคุณยายไม่ได้จับให้เนาะหกสี่เนาะ อ่ะหวยลาววันนี้นะคะวันที่สิบสามตุลาสองห้าหกหกนะคะท่านผู้ชมคะคุณยายให้เด่นเจ็ด และห้านะคะเด่นเจ็ดและห้าอุ้ยเมื่อคืนนี้แอดฝันเห็นเจ็ดอยู่นะ อ่ามาเล่าย้ำอีกนะขออนุญาตคุณยายนะคะฝันว่าเจ๊กบอกให้ขึ้นไปชั้นสามนะคะไปกับพี่สาวสองคนนะคะอ่ะก็ลองตีดูนะคะงวดที่ผ่านมาฝันว่าได้ฟักไก่ฟันไก่เนาะหั่นไก่โอ้ยเก่า เก้านะคะมาเราให้หนึ่งเก้าเนาะมาเก้าสองน่าเสียดายอ่ะ เอ่อเก้าชุดเด่นคุณยายนะคะคุณยายให้เจ็ดห้า แปดสามสองสาม นี่สองสามแอดมาศูนย์สาม สี่ศูนย์สี่ห้า แปดห้าหนึ่งสี่แปดหกนะคะแล้วก็ห้าชุดเด่นของคุณยายนะคะที่คุณยายวงกลมเนาะก็จะมีเจ็ดห้า แปดสาม สองสาม ศูนย์สามสี่ห้านะคะอาใครชอบก็เอาไปเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะ สูตรเป็นแค่เพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวค่ะ